แป้งปีก็อยู่เจ็ดปีแดง
นี่ครับผมแดงองตรงครับคุณนะเบิ้งครับ
มา
งัวครับผมอยู่นี่สิบตัวครับผม แต่ว่าเสียเอาออกตัวหนึ่งตัวผู้ครับผมเพิ่นอยากเอาออกตัวหนึ่งตัวผู้ นะครับ ผู้ใดสนใจกับมาติดต่อ นะครับ
ทีมกันก็ได้
อืมมาครับมาช่วงนี้ช่วงนี้ ราคางัวกำลังขยับขยับครับผมอดทนเลี้ยงไว้ครับผม นะครับ บ่นานเกินรอครับผม นะครับ ของต่ำสุดนะครับมันบ่สุดเต็มที่หรอกครับพี่น้องมันต้องโง่ขึ้นคือเก่า นะครับผมนะครับสูงสุดก็ถึงต่ำสุด ต่ำสุดก็ถึงสูงสุดได้คือกันครับอืมนะครับพี่น้องที่รอได้บ่นี่นะครับเพิ่นเลี้ยงธรรมชาติครับผม นี่นะครับอยู่ขอบสระนะครับ ตัดหญ้ามาให้กินครับปุ่น นี่ตัวแดงๆครับผมปุ่น ตัวงามครับ อยู่นี่สิบแม่ครับผมเอ้ยสิบตัว นะครับแต่ว่าม่านอยู่หกตัวครับพี่น้อง อันพี่นามาพ่อเพิ่นอีกเพิ่มอีกหกตัวครับ นี่แหละครับคือกำไรมันครับผู้ใดว่าขาดทุนเลี้ยงงัวบ่ขาดครับผม
เก็บกินเนาะ
แม่นบ่ขาดครับผมซื้อมาตัวเดียวนะครับ
นี่แม่ก็ซื้อตัวเดียวอยู่
อืมได้ปีละตัวก็คือกำไรมันครับลูกมันคือกำไรครับ
มาที่ลูกคงก็ออกลูกมา
แม่นครับ นะครับเลี้ยงลูกนะครับ ออกมาตัวหนึ่ง นะครับ นั่นแหละคือกำไรครับผม เลี้ยงโดนเติบปีหนึ่งนะครับ ได้สิบหนึ่งได้สิบเอ็ดสิบสองนั่นก็คือกำไรครับผม
มาจากกรุงเทพปีก็ยืมหลาน
อืม เลี้ยงอ้วนก็ได้ราคาดีครับเลี้ยงจ้อยก็ได้ราคาบ่ดีก็คือกำไรหน่อยนี่แหละครับคือการเลี้ยง งัวได้กำไรนะครับที่ว่าได้โตต่อโตบ่แม่นครับ ซื้อมาหมื่นหนึ่งจะได้สองหมื่นนี่บ่แม่นครับผม
นั่นนี่คือโคกนั่น
นะครับนั่นนี่นะครับเจ้าของเพิ่น
ที่ แม่นั่นการออกลูกก็อยู่
อืม
มันลูกโคกมันลูกโคกแม่
นั่นครับ
มันก็ใหญ่กว่าแม่ไปจักหน่อย
ตัวต้นต้นเพิ่นมันมีอยู่สามสามแม่เท่านี้ครับ อันนี้เป็นชุดที่สามแล้วครับจากสามแม่บ่แม่นเป็นสามสิบตัวแล้วบ่แต่เพิ่นตะร่วมเบิดนี่นะครับขายไปแน่นะครับเลี้ยงแน่นะครับชุดสุดท้ายเหลืออยู่ อ่าสิบตัวครับนี่ครับนี่นะครับ ปีหน้าอีก เพิ่มมาอีกหกตัวครับอันนี้แหละคือกำไรครับผม
นี่งานบ่ได้
นี่นะครับ
ของมันเจ๋เลย
นี่นะครับคือกำไร กำไรก็คือ เอาลูกนะครับเอาน้ำลูกครับ คันที่ว่าโตต่อโตนี่คือสิ ขาดทุนอยู่หรอกนะแต่ว่าคัน เลี้ยงงัวเอาลูกมันเอาลูกไปจำหน่ายต่อนี่คือกำไรครับผม นี่ครับการเลี้ยงงัวนะครับ ช่วงนี้ก็ราคาบ่ดีเท่าไหร่แต่ว่าคันเลี้ยงเอาลูกได้โลดครับคลอดออกมาได้โลดครับ นะครับสิบหนึ่ง หรือสิบห้าจังซี่ไหมครับอืมนี่คือกำไรมันนะครับผม โอ้ยครับพี่ครับแดงองค์ตรงครับงัวครับผมปุ่น
นี่แดงที่กายมันก็ออก
นี่
สุดนี่นี่สามคุณนี่ตัวสามห้าสิบ
นี่ นี่ครับแดงองค์ตรงมีตัวแดงแดงครับผมโอ้ยปุ่นนะ อ่าแขนอันตั้นครับผม
เนี่ย
นี่แหละครับหญ้า หญ้าธรรมชาติครับผมปลูกหญ้าพร้อมหญ้าธรรมชาติพร้อมพูนครับ แดงองค์ตรงครับปีนี้นะครับสิบตัวม่านอยู่หกตัวครับพี่น้องเบิ้ง นะครับ
นี่ที่กายมันออกเป็นเจ็ด
นี่นี่ครับเจ้าของเพิ่นครับนี่
โอ้เดือน เดือน เดือนเจ็ด
นี่เจ้าของเพิ่นครับพุ่น
มาสามตัวลง
โอ้ ยพุ่นครับพุ่น
ปาที่มันจะออกเดือนนี้แล้วมัน
นะครับ
เรื่องเดือนหนึ่งเดือน
ผู้ใดสนใจมาอยู่ครับเพิ่นสิเอาออกอยู่ตัวหนึ่งครับตัวผู้นะครับเพิ่นอยากได้สองหาครับผม ตัวผู้มา ถามเลยครับพ่อใหญ่หำน้อยบ้านโจดนะครับตำบลผู้ปอ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม นี่นะครับพุ่นบ้านไผ่นะครับพอพันธุ์เพิ่นดีดีครับผม หนังหนาซาไงครับพุ่นนะครับบ้านไผ่นี่ปุ้ย
หนังหนาเลี้ยงง่าย
อืม หนังหนาซาไงพุ่นเบิ้งครับพุ่นเบิ้งนะครับ
ก็ลอกแกแลคือ ก็ลอกแกแลนี่
อืม นี่นะครับนี่ตัวอ้วนครับผมนั่น นั่นสมบูรณ์ครับผมเบิ้งหนาครับเบิ้งเขาครับ สมบูรณ์แบบครับเบิ้งพุ่นนะครับ พอพันธุ์ คล้ายๆกันเบิดครับอันนี้เป็นพันธุ์
มาทางบาที่ใช่
นี่ครับเจ้าของเพิ่นนี่
ทางกันไม่เป็น